สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตอนนกเขาใหญ่ลำพูนนะครับ ตามล่าเฉลยเจ้าล้านมาเดิมครับ หมายมั่วครับนี่ เปิดหมายใหม่ๆไปเรื่อยๆครับ ปีใหม่ก็เปิดหมายใหม่ๆไปเรื่อยๆครับ นี่มาดูครับ ว่าต้นปีจะได้ของดีหรือเปล่า นั่นออกมาแล้วครับ อ้าว ดุจัดครับยังไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย <laughs> โอ้โห เอาไงล่ะทีนี้ ตัวได้ขันครับ อืมเออคู่เอาคู่เอา ฮะ นกป่ายังขันเรียกอยู่ในพันเนียดอยู่เลยครับ โอ้โหดูจัดดูมาดูก็ดูครับผมว่าตัวไหนขันเรียกครับ โอ้โห ต้นปีก็เจอของโหดเลยนะครับ นานๆจะเจอทีนะครับนกดูๆแบบนี้ครับติดแล้วยังเรียกยังคูอยู่นะครับ เออว่ะเดี๋ยวไปลงเอาลงมาดูครับได้ยินเสียงแล้วเสียงออก เสียงเล็กๆทุ้มๆครับ เหมือนได้กังวาน แต่ดุดุจัดเลย ถือว่าของดีอยู่ ไปครับเดี๋ยวมาดูครับ ลงมาเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหโคตรโคตรดุเลย ติดเลี้ยวคูเอาคูเอาครับไม่ใช่คูครับ กระด้านครูขอลำกัดขันเรียกส่วนเฉยเลยครับ ผมก็ว่านกที่ไหนมาขันเรียกใกล้ๆที่ไหนครับอยู่ในพะเนียดแล้ว โอ้กี่กุ๊กก็ไม่รู้อะหมายมั่วผมอะ โอ้ แต่เสี้ยนสอเสี้ยนสอมีครับ หลุดไปเยอะอยู่แต่ก็พอมีเห็นพอเห็นบ้าง นี่ เสี้ยนสอ ดุดีน่าทำนกต่อ นี่ นะครับเสี้ยนสอพอมีแล้วแต่ว่ามัน มันหลุดไป นะครับเห็นเห็นลางๆอยู่ พอเห็นลางๆเยอะ กี่กุ๊กไม่รู้ด้วย โอ้โหตัวผู้แน่นอนครับดุซะขนาดนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองครับ อืม โอเคครับเก็บไปก่อนดูดี ถ้าขึ้นเร็วกว่าเราไว้ฝึกทำนกต่อครับ ถ้าขึ้นช้าปล่อย ฝีมือเจ้าลั่นต้นปีครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด subscribe ช่องต่อนกเขาใหญ่ลำพูนนะครับ ขอบคุณครับ